สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิป ตะเกียงเจ้าพายุครับ คือ แป้นบิดมันหมุนไม่ได้ครับ แป้นบิดมันหมุนไม่ได้ หมายถึงแป้นบิดของตะเกียงลูกนี้เอามาซ่อมนะครับ แต่เสร็จปุ๊บมันผุหมดแล้วครับ หัวในมันผุหมดแล้ว อะไรมัน ใช้ไม่ได้แล้วครับ แต่คราวนี้เวลาที่เราแบบ เนี่ยหัวในก็เปลี่ยนใหม่ครับ คือตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเมื่อมาเนี่ย ถ้าเกิดเราถอดนมหนูเนี่ยนะครับออกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแป้นบิดมันจะหมุนได้ไงครับ แต่คราวนี้แป้นบิดเนี่ยมันหมุนไม่ได้ คือแกนมันยันนะครับ แกนมันยันกับลูกเบี้ยวของตัวยกเข็มนะครับ มันหมุนไม่ได้เลยครับ ปัญหามันก็คือตะเกียงตัวนี้ไอชุดเนี่ยครับนี่ครับชุดวาล์วแป้นบิดเนี่ยครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงตากวางนี่เปลี่ยนเป็นชุดวาล์วแป้นบิดของเยอรมันเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ปกติ แต่ตอนที่มามันไม่ใช่ครับ เกลียวชุดแป้นบิดเนี่ยมันยาวกว่า พอยาวกว่าใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปยันครับ มันก็ไปยันลูกเบี้ยวทำให้แป้นบิดเนี่ยมันหมุนไม่ได้ คือ ถ้าเราไม่รู้นะครับ ตะเกียงเนี่ยเราลื้อไปทำอะไรไปมันก็ใช้ไม่ได้หรอกครับ เหตุผลเพราะว่าไอ้ชุดวาล์วแป้นบิดเนี่ยมันไม่ใช่ของมัน เนี่ยครับคือ วันนี้พอได้ทำตะเกียงก็มาบอกปัญหาเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำตะเกียงเจ้าพายุเหตุผลเพราะว่าก็ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยไปเยอะแล้วครับ แต่คราวนี้ปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ย บางทีคนไม่รู้ไงครับ ก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นตะเกียงเก่าแก่อยู่ที่บ้านมา40 50 60 ปีแล้วเนี่ย ยังไงมันก็เป็นของมันไม่ใช่ครับ มันถูกซ่อมมาแล้วครับ แต่คราวนี้ สมัยก่อนนะครับ อะไหล่ของตะเกียงเนี่ยมันไม่ได้แบบหาได้เหมือนตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนนี่คือโอ้โหหายากมากเลยครับณ ปัจจุบันเนี่ยอะไหล่ตรงรุ่นหาได้แล้วครับ นี่แหละครับปัญหาเล็กๆน้อยๆเวลาที่เจอแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่ไม่รู้อะครับ แล้วก็พยายามจะทำ คือเรื่องของเรื่องเขายกตะเกียงตัวนี้มาซ่อมครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ทำให้แล้วแล้วมันใช้ได้ แล้วผมก็บอกเขาว่า เนี่ยเปลี่ยนชุดวาล์วแป้นบิดนะ เขาก็บอกว่ามันเป็นของมันอยู่แล้วทั้งๆที่แบบ คือเวลาผมซ่อมตะเกียงเจ้าพายุนี่นะครับ อะไหล่เก่าที่ถอดออกเนี่ยผมคืนหมดนะ ทุกชิ้นไม่เคยเก็บไว้ได้เลยครับ ไม่เคยเก็บไว้เลย แล้วผมก็ไม่ได้ขายของ ไม่ได้ขายตะเกียง ไม่ได้ขายอะไหล่ตะเกียงนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มันจะจบลงไปเลย แล้วเสร็จปุ๊บ พออธิบายให้เขาฟังเขาก็เข้าใจ เหตุผลเพราะว่าถ้าใส่ชุดวาล์วตัวเดิมเข้าไปเนี่ยมันจะยันครับ แล้วเสร็จปุ๊บมันจะหมุนไม่ได้ เกลียวเนี่ยมันห่างกันแค่2 มิลอย่างเงี้ยครับ 1.5 มิลนี่ก็จบแล้วครับ เพราะว่าระยะที่เขาเผื่อไว้มันนิดเดียวเอง แต่ถ้าเกลียวมันยาวเกินเป็นของอย่างอื่นเนี่ยครับ เอามาใส่กับเยอรมันเนี่ยมันยันครับ แล้วตะเกียงมันก็จะใช้ไม่ได้ แต่นี่จุดติดปกติเลยนะครับ แต่มันก็เป็นตะเกียงเก่าที่บ้านเขาจริงๆอะครับ เพราะว่าหัวตะเกียงหัวในตะเกียงนี่ผุหมดเลยครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ ก็เลยเอาหัวใหม่ใส่เลยครับ ทั้งชุดครับ เป็นหัวในทรงเยอรมัน ตรงรุ่นครับ นี่ <coughs> ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่มาทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าบางทีปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเส้นผมบางภูเขาครับ มันให้ตะเกียงจุดติดไม่สมบูรณ์ คือมันเป็นอย่างนี้ ก็มีคนที่เริ่มซ่อมตะเกียงเนี่ยแหละครับ หัดเริ่มทำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาตะเกียงมา แล้วผมก็บอกว่าตะเกียงมันจะให้สมบูรณ์ มันต้องใช้อะไหล่แท้ตรงรุ่นของมันครับ ถ้าไม่ใช่ของมันแล้วเนี่ย มันก็มีนู่นมีนี่ครับ แล้วมันกลายเป็นว่าเราทำตะเกียงไม่จบ พอทำตะเกียงไม่จบเกมเลยครับ นี่แหละครับ คือจะเรียนรู้เรื่องตะเกียงเจ้าพายุนะครับ อย่างน้อยต้องเปิดใจก่อนครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านรู้เนี่ย อาจจะรู้ไม่หมด หรือรู้ไม่จริงครับ ถ้าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจบเลยครับ แล้วก็จะก้าวเดินไปแบบทำตะเกียงให้สมบูรณ์อย่างเงี้ยยากครับ เช่นชุดเหล็กส่งเข็มอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ของมันอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้ามาแล้วก็ทำไปเถอะครับ มันก็ให้แสงที่ไม่ดีอะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็มาทำคลิป แบ่งปันเพื่อนสมาชิกเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สำหรับผู้ที่เริ่มต้นกับตะเกียงเจ้าพายุใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ